ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจะแบบกับกับช anel เอกสารมาด้วยกันมา วันนี้อยู่ผมแม่ลองคนดีคนเดิมนะทุกคนนะมาจัดในทุน หกร้อยยี่สิบสอง บาทกับเวลาตีสองห้าสิบเจ็ดนาทีและตอนนี้แต่ว่าช่วงนี้ที่เด็ดนะทุกคนนะมา เริ่มปรับ bet ด้วย bet แปดแล้วกันนะเริ่มด้วย bet แปดนะสำหรับวันนี้มา เดี๋ยวในทุนเท่านี้หกร้อยกว่าเนี่ย จะคุ้มแล้วเอา bet แปด พอ bet แปดที่ผมเอามาเปิดคือวันนี้คือช่วงนี้มัน top form นะเออเล่นมันขึ้นดีอะ โอเคเดี๋ยวในคูณสี่เป็นหนึ่งทีครับผมมา หกบาทจุดสี่ศูนย์ จากกระไปแล้วจั่วมายี่สิบแปดบาทนิ่มๆอะไรมา โอเค very good นั่นละ จัดกันเข้าไปครับผม เก้าสิบสองบาทแล้วครับตอนนี้ ยอดแตกนะ โอ้โหคูณสองหนึ่งที เพิ่ม bet ปุ๊บมันก็เอาเลยนะอือหือสวยๆไม่ธรรมดา เอามาแล้วก็ไหลกันไปต่อเรื่อยๆบอกมา โอ้โหไม่ธรรมดานะ อันนี้เอาบอกเลยไง ตกคนมาดี เปิดด้วย bet แปดรอบไปก่อนเออมันเราจะเอาจริง <laughs> มา จ้าก็เข้าไปต่อจากนี้เคเลอร์ไหลมันนิ่มๆ โอ้ไม่มีต่อเนี่ย เออก็อยู่ที่หกร้อยไม่เลยว่าไม่ไปไหนมากมายเท่าไหร่นะ อ่ะ เปิดมาดีอะ โอ้ถือว่ายังเงียบๆมากเลยนะ คอมโบแตกแบบไม่ค่อยต่อเนื่องเลยนะทุกคนนะ เออเหมือนมามาไม่สุดนะ เดี๋ยวนี้วายมาครับ เอ เลยโอ้โห เอ แล้วก็พับ อะไรแล้วก็แตกกันไปโอ้โห scatter สามตัวโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โหไม่ไหวจริงเมื่อกี้ scatter น่าจะมาเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไล่ bet เรื่อยๆเอาดีกว่า ไม่มา bet นี้อ่ะเดี๋ยวอยากให้ไล่ bet ขึ้นสูงอ่ะเออแล้วมาตอนนั้นบอกเลยว่า เละเอาเอาให้แมวเละเออ มา โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ โอเคจากไปครับจังหวะนี้คูณสองหนึ่งดี สิบสองบาทนิ่มๆอะไรมา หกร้อยแปดสิบบาทนะครับตอนนี้ ก็ถือว่ายังไม่ขึ้นอะไรมากมายเท่าไหร่นะเออ แต่ใจเย็นๆก่อนดีกว่าใจเย็น โอ้โห โอ้โห เงียบเกิน โอเคจากไว้สี่บาทนั่นแบบนี้ แล้วก็แตกไปสี่บาทนั้นศูนย์แล้วก็สามบาทแล้วผมมา โอเคเขาบอกมีแตกเรื่อยๆแต่ว่าการจ่ายของมันค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงครับผมว่า เออสำหรับผมผมว่าแบบ ถ้าคอมโบมาแบบขนาดนี้ต้องมันมันก็ต้องพึ่งตัวแมวอะไรแบบนี้บ้างอะเออแต่นี่แมวเงียบมากเลยวันนี้ เขาพัดมันนิ่มๆมันจะไม่ได้สิบสองบาทนะเมื่อกี้ แล้วแต่เขาไปอีกครับหนึ่งบาทโอเคหนึ่งบาทแล้วอืมเบิ้ล สองนะแต่นี้แมวเพิ่งมา โอเคแล้วก็แตกแล้วจ่ายเข้าไปยี่สิบสี่บาทหน่อย อ่า มาเรื่อยๆเลยไหม เรื่อยๆจากไปจังหวะนี้คูณสี่เป็นนิ่มๆครับผมมา โอเครวยไปหนึ่งที เริ่มมาแล้วเริ่มมาโหดละแต่วันที่ห้าสิบสองบาทนะ แต่ถึงจะแตกโหดอย่างนี้แต่มันจ่ายไม่โหดแบบนี้มันก็อยู่ดีนะทุกคนนะเออ อ่า เราที่ห้าร้อยเอาโอเคขึ้นมาหกร้อยสิบเอ็ดบาท ขึ้นแต่ก็เอาจริงมันมันขึ้นยากเอาจริงนะ ถ้าแตกแบบนี้แล้วแมวไม่โผล่โอ้ผมว่ามัน โคตรแย่เลยเออผมแย่เลยแบบนี้ไม่ได้เนี่ย <laughs> scatter โอ้ ไม่เข้าอีก เกินไปจริง จะทำไงเนี่ยโอ้ อ่ะเจเริ่มมาหนึ่งที โอ้ไปจะเพลิดเทอจะวันนี้แตกสวยขึ้นมาหนึ่งทีครับผมมา ตั้งแต่เขาพันมาอีกหนึ่งทีครับผมมา โอเค เรื่อยๆอยู่ ก็พอได้พออะไรอยู่หอมปากหอมคออยู่ไหม โอ้โหตีละสี่บาท เป็นสิบนะไม่พิยศใช้น้อยเกินไปเนี่ยครึ่งกระดานจากวันนี้ แล้วก็ไม่มีต่อนะเออ combo ไม่ค่อยต่อเนื่องเลยถึง combo มาแมวไม่โผล่โอ้โหอะไรวะเนี่ยวันนี้โคตรตึงเลยทุกคน มาแต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องแตกถ้ามันยังไม่หมดนะเออ สู้ต่อไปนะทุกคนครับ <laughs> โอ้ผมนี่ท้อเลย ดูดิคือแมวไม่ค่อยจะโผล่สำหรับวันนี้ แต่ถ้าเป็นบางวันเนี่ยโอ้โหแมวโผล่คูณสี่คูณหกนี่ โผล่กันนาวอ่ะ อาจจะไม่คูณสองมาหนึ่งที ดูจะมันจ่ายน้อยเอาจริงอ่ะเออ combo ไม่โหดไม่ได้โหดแล้วคูณแบบ เฮ้ย scatter มีลุ้นอ่ะต้องลุ้น scatter ผมบอกเลย ต้องมาแหละ ดูดิ scatter มันก็ไม่มาด้วยมายากมาเย็นด้วย โอ้โห สักที ผมบอกเลยคำเดียวว่าสักทีมันจะมานะ โอเคมาทั้งทีเอาจากกันหน่อยแล้วนะ โหสิบหนึ่งทีนี้หกบาทจุดศูนย์ศูนย์พุทธบาทนะ อ่าสวยงามรำแปดได้อยู่ คูณสิบเข้าไปจากวันนี้ อือหือเดี๋ยวนี้ไม่ก็หกสิบบาท นี่มันต้องพึ่ง scatter เพราะ scatter เป็นตัวเก็บตัวคูณที่โอ้โหยอดเยี่ยม โอเคมา ไปกันต่อเรื่อยๆครับอยู่ที่คูณสิบสี่ครับตอนนี้ ไหลไปเรื่อยโอ้โหเอไม่ต้องเข้าแล้ว เอสวย ไม่ดิโอ้แปดร้อยสี่สิบบาทนะ เยอะใช้ได้ไม่รู้ว่าทำได้ combo นี้มันที่เก้าร้อยสามบาทนะเออ ใช้ได้ very good โอ้โหเขาปั้นมาแถวสอง แถวสองบายก็ได้ โอ้โหเขาปั้นมาเลยจัดมาให้สวยๆไม่ง่ายว่าจำนี้ เออแบบนี้ดีวะ โอ้โหหวานเจี๊ยบแล้วก็บอกมา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับทุกคนดูท่านมา จังหวะนี้มันขึ้นมาสี่พันเอ้ยสองพันแล้วตอนนี้อือสี่พันมาแต่ไหนอะ โอเคห้าสิบสี่บาทนะครับตอนนี้ รวมทั้งหมดเป็นแปดสิบเอ็ดบาทโอเคยอดแตกมาสีส่วนทั้งนั้นเลยนะ โดยจะจบที่เท่าไหร่เหลือสองเปอร์สองมูลสุดท้ายท้ายสุดนะ โอ้โหก็ถือว่าคุ้มใช้ได้ สวยคูณยี่สิบเข้าไปแล้วโอ้โหปาไปที่คูณยี่สิบแล้วก็แตกครับอีกสามร้อยสิบบาทนะจังหวะนี้ โอ้โห ผมบอกได้คนเดียวว่าจบ scatter รอบนี้เพิ่ม bet แน่นอน เออแม่งเดือดจัด สามพันไม่ไกลเกินเอื้อมมาจริงๆอ่ะ คุณจะบอกแล้วครับเหลือรอบสุดท้ายท้ายสุดครับ ดูซิจะไปจบโอ้โหจบไปเลย โอ้โหตัดตัดบทเลย นะเงินรางวัลรวมได้ไปที่สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอเคมา ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ใช้ได้ไหม ไปต่อละกันนะ เพิ่ม bet ว่า สี่สิบมา สองพันแปดร้อยเอาหนึ่งสามพันนะแค่นิดเดียวจริงๆอ่ะ คูณสองมาหนึ่งทีนะจากวันนี้ อะไรก็เอาไปยาวๆกันเลยมา สามพันแม่งต้องมาแต่จังหวะนี้ลงที่หกสองพันหกอ่ะโอ้โห ยิ่งเล่นแล้วก็ยิ่งลดแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องแปลกใจเพราะ bet สี่สิบคือมันดูดแบบนี้อยู่แล้วนะทุกคนผมเล่นมาก็ มันจะอารมณ์ประมาณนี้สำหรับช่วงนี้ของ bet สี่สิบคือ ดูดก่อนแล้วก็จ่าย แต่อีกเรื่องที่ว่าจ่ายคือ แล้วแต่ช่วงเนี่ยว่าจ่ายหนักหรือจ่ายน้อยถ้าจ่ายหนักก็ ถือว่ากำไรชีวิตเราไป <laughs> เออกำไรชีวิต <laughs> ดูดิ scatter ไม่เข้าเนี่ย bet สี่สิบเนี่ยเข้า scatter ยากมากทุกคนเออ bet ยี่สิบยังว่าง่ายนะสามสิบยังง่ายกว่า มา ไม่ตึงขนาดไหนว่าจากนี้พลังแมวแตก สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอเค แต่มีหกสิบสี่บาทโอเค scatter สามตัวเลยจังหวะนี้สี่ตัวต้องมาแล้ว อีกแค่ตัวเดียวตัวเดียวโอ้โหยังไม่เข้า โอ้โหยังน้อยก็พอมีลุ้นอีกมากอยู่อะ มาง่ายๆต้องให้ใช้กำลังกันเนี่ย โอ้โห scatter ไม่ได้สนเลยวันนี้ แม่งแตกโอ้โหขนาดนี้มาถึงเป้าหมายของเราวะสามพันสองร้อยถึง scatter ไม่มาก็ช่างมันละ เออเอายอดแตกกันวันนี้ โอ้โหแตกเนี่ยมันก็พออะแต่ scatter มันก็ดีจะได้รออีก <laughs> โอเค อ่ะจบไปที่ยอดนี้ละกันนะสำหรับวันนี้หนึ่งพันเจ็ดสิบสองบาทนะครับเงินรางวัลก็ตัวสำหรับยอดแตกยอดนี้ ส่วนเงินรางวัลรวมตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทอ่ะ ลาไปกับยอดนี้แล้วกันนะทุกคนทุกท่านอ่ะให้ฝากไลค์กดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม